สวัสดีค่ะ แพลเองนะคะ วันนี้แพลก็ สวัสดีค่ะทุกคน แพลเองนะคะ วันนี้แพลก็ได้รวบรวมข้อสงสัยเกี่ยวกับมอรามมาให้ทุกคนได้รู้กัน ว่าเป็นยังไง แบบว่าการใช้ชีวิตเป็นยังไง เรียนยังไง มีกี่คณะอะไรเงี้ยมันก็จะมาตอบให้ทุกคนได้รู้กัน ในส่วนตัวของแพลเองนะคะ ก็เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยนะคะ ชั้นปีที่ 3 แล้วก็ไปเริ่มคำถามกันเลยค่ะ มอรามมีทั้งหมด 13 คณะค่ะ มี เดี๋ยวนะ
A few moments later.
ก็มีคณะบริหาร นิติ มนุษยศาสตร์ อะไรอะ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์อะไรอะ เศรษฐศาสตร์ สื่อสารมวลชน วิศวกรรม พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีอะไรอีกอะ ที่เราศิลปกรรมศาสตร์ แล้วก็ทัศนมาตรศาสตร์ แล้วก็สาธาใช่ 13 ค่ะ อันนี้ในความคิดของเรานะ เราว่ามอรามอะมีส่วนที่ ต่างจากมออื่นก็คือแบบเราเป็นมอปิดใช่ไหมล่ะ แบบ ไม่ใช่เราเป็นมอเปิด <laughs> เอาใหม่ ก็คือ มอรามอะเป็นมอเปิด ไม่บังคับเข้าเรียนนะคะ แล้วก็ คะแนนสอบเอาคะแนนสอบ 100% ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่เช็คชื่อด้วย แล้วก็แบบว่า ไม่มีคะแนนเก็บเอาผลสอบ 100% ถ้าตกก็คือตกเลย อะไรอย่างเงี้ย ค่าเทอมก็คือถูกกว่ามออื่นเยอะมาก ก็หน่วยกิตละ 25 บาทอะไรอย่างเงี้ย เทอมนึงก็ถ้าลงเต็มจริงๆก็ 1,450 บาท มันถูกมาก สังคมในรามส่วนตัวเราคิดว่าสังคมในรามเป็นสังคมที่ดี ด้วยความที่ว่า นักศึกษาส่วนใหญ่น่ะเขาทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย เลยทำให้มีหลายช่วงอายุคนมาก มีตั้งแต่ระดับมัธยมที่เขายังเรียนมัธยมอยู่ แล้วก็มีทางระดับผู้ใหญ่ที่เขามีอายุขึ้นมาแล้วทำให้มีหลายช่วงอายุคนน่ะที่เข้ามาเรียนเราไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้เลยว่าคนนี้เรียนอยู่ปีไหนปีไหน แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะไปถามรหัสเขานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นการเสียมารยาทนะคะ <laughs> เราว่าสังคมในรามเป็นสังคมที่อบอุ่นนะ ด้วยความที่เราไม่ได้เข้าเรียน 100% ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนนี้เราจะทำให้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้มาแชร์ความรู้กัน ทั้งข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย มี อะไรแล้วก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าในการเรียนรามทำให้เราไม่ได้เครียดขนาดนั้น การเรียนในรามเป็นยังไง หลายคนสงสัยว่า ในรามเนี่ยเขาได้ไปเรียนกันหรือเปล่า ต้องเข้าเรียนหรือเปล่า ไม่เข้าเรียนได้ไหม ก็คือเขามีการเรียนการสอนเหมือนม.อื่นเลยปกติเลยนะคะ ก็แบบว่ามีตารางเรียน มีเวลาเรียน มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเข้าเรียนหรือเปล่า แต่ว่า บางวิชาก็ต้องมีการเข้าเรียนเหมือนกัน ก็แล้วแต่อาจารย์ผู้สอนว่าเขาจะให้นักศึกษาเข้าเรียนหรือเปล่า มีบางคณะเขาก็ต้องบังคับให้เข้าเรียนเหมือนกัน เช่น คณะศึกษาศาสตร์ก็คือจะต้องมีการเข้าเรียน แล้วก็ มีงานที่จะต้องทำแล้วก็ต้องส่งอาจารย์เพื่อเก็บคะแนนด้วยเอาเป็นว่าอย่างนี้ทุกคนก็ ต้องถามอาจารย์ที่สอนก่อนว่า วิชานี้เขาได้เคร่งครัดในการเข้าเรียนหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า ส่วนหนังสือเรียนเราหาซื้อได้ที่สำนักพิมพ์นะคะ ถ้าใครมาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เขามีสั่งออนไลน์ด้วยนะ สั่งผ่านเว็บมหาลัยนี่แหละ ทุกคนก็ลองไป search ดูบางวิชาเขาไม่มีหนังสือในสำนักพิมพ์อะเราก็ต้องไปหาซื้อชีตใต้ตึกคณะดูนะทุกคน การสอบยากไหม คือมัน นั่นแหละ ก็ คนที่เรียนรามเขาจะรู้ดีกับชีตแดงในตำนานของเรานั่นเองค่ะ ชีตแดงคืออะไร ชีตแดงก็คือ มันเป็นชีตที่รวบรวมแนวข้อสอบของแต่ละปีไว้ในเล่มนั้นใช่ไหมเราสามารถเอามาเป็นแนวข้อสอบในการสอบของเราได้ แต่ว่าก็ อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงนั้นก็คืออ่านแล้วก็คือผ่านอยู่นะ แต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนอ่านหนังสือควบคู่ไปด้วย ถ้าถามว่ายากไหมก็คือยากนะคะ ก็คือการสอบทุกอย่างมันก็คือยากหมดนะคะ แต่ว่า ระดับความยากง่ายเนี่ยมันก็ต่างกันแค่นั้นเอง ถ้าไม่เข้าเรียนคือจะสอบได้ไหม ในส่วนตัวของเราเองเราก็คือไม่ได้เข้าเรียนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะมีกลุ่มไลน์แล้วก็มีกลุ่มเฟซ ก็คือ เราจะสามารถที่จะแบบถามคนในกลุ่มได้ว่าเนี่ยวิชานี้มีแนวข้อสอบอะไรยังไงบ้าง ก็คือทุกคนใจดีมากค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ก็คือในแต่ละคณะเขาจะมีกลุ่มประจำคณะของเขาอยู่แล้ว ลองถามดูนะคะ ก็คือเหมือนวิชาของเราใช่ไหม เราเรียนเอกภาษาไทยอะไรเงี้ย คือไม่มีชีตแดง นอกจากวิชาพื้นฐานแล้วก็คือไม่มีชีตแดงเลย ก็คือต้องอ่านหนังสือ แล้วก็ดูวิดีโอย้อนหลังด้วย แล้วก็คือถามในข้อสอบของคนในกลุ่มเหมือนกัน บางคนเขาก็ทิ้งไว้ในโน้ตไลน์อะไรเงี้ย เราก็เข้าไปดูแล้วก็เป็นแนวทางในการทำข้อสอบของเราได้ ทุกคนใจดีมากๆเลยนะคะ อาจารย์ก็ใจดีมากเหมือนกัน อันไหนคือตอบได้อาจารย์ก็ตอบเราเหมือนกัน นี่ก็ลองดูนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยกันมานะคะ เราก็ได้ตอบในส่วนที่เรารู้แล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้หรือว่าสงสัยข้อไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย